สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับการโอนเงินผิดบัญชีนะครับ คือกดหมายเลขผิดนั่นเองนะครับ ก็มีบ่อยเริ่มมีบ่อยนะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยๆอาทิตย์ที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีอยู่นะครับ ก็มีก็มีเรื่องนี้อยู่ที่เป็นข่าวกันนะครับ แล้ว ล่าสุดนะครับ วันนี้เลยก็ อันนี้ครั้งนี้เป็นตำรวจนะครับ เป็นตำรวจคุณอ่าร้อยตำรวจโทนะร้อยตำรวจโทมิตรชัยคำแก้วนะครับ ท่านเป็นรองสารวัตรสืบสภ.นนทบุรีนะครับ อ่าท่านเนี่ย ได้กดโอนผิดไปนะครับ ถึง สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาท ตอนนี้พอท่านรู้ตัวว่าโอนผิดนะครับ ท่านก็ไปติดต่อธนาคารนะครับ ทางธนาคารก็ให้ข้อมูลมานะครับ ให้ แล้วก็ให้เบอร์โทรมาด้วยนะครับ ให้เบอร์โทรมาด้วยเบอร์โทรติดต่อกับ อ่า เจ้าของบัญชีที่ได้ได้รับโอนผิดไปนะครับ แล้วก็ทางธนาคารนะครับ นอกจากให้ เบอร์โทรติดต่อมาแล้วนะครับ ธนาคารก็แจ้งว่า เงินที่โอนไปเนี่ย สองหมื่น บาท ตอนนี้มันเหลือแค่ แปดพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าทาง เจ้าของบัญชีนะครับ ที่รับโอนเงินผิดไปเนี่ย ได้นำเบิกไปใช้แล้วนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านรองเรียกท่านรองท่านรองท่านรองมิตรชัยเนี่ยท่านก็ได้โทรไปตามเบอร์โทรที่ได้มานะครับ ก็โทรติดต่อไป ส่วนทางปลายสายนะครับ คือคุณศึกผู้เจ้าของเจ้าของบัญชีที่รับผิดที่รับโอนผิดไปนะคือคุณปานีบัญชีของคุณปานีนะครับ ก็ได้คุยกันนะครับ ทางคุณปานีก็ปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธว่าไม่มีนะครับ ไม่มีทางแล้วทางรองสารวัตร มิตรชัยเนี่ยท่านก็บอกว่า ถ้าไม่คืนเนี่ย ผมจะดำเนินคดีนะครับ อ่าจะแจ้งความดำเนินคดี ทางปลายสายก็บอก ค่ะ ตามใจเลยค่ะนะครับแม่ผมชอบจังเลยนะครับ <laughs> ค่ะตามใจเลยค่ะนะครับ ทางเจ้าของ ทางเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินผิดไปนะครับ ก็บอกบอกมาเช่นนั้นนะครับ ส่วนเงิน แปดพันห้าร้อย นั้นทางธนาคารได้อายัดไว้แล้วนะครับ ก็ ที่เหลือที่ขาดอยู่อีกหมื่น อีกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยไอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยนะครับ ก็ จะต้องไปเคลียร์กันทีหลังนะครับ แล้วเรื่องนี้มีความผิดไหมนะครับ มีอัตราโทษอย่างไรนะครับ เดี๋ยว ฟังคลิปจาก ทนายเดชานะครับ
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาพูดถึงเรื่องการที่ มีการโอนเงินผิดบัญชี นะครับ เมื่อมีการโอนเงินผิดบัญชีแล้วต้องทำอะไรบ้างก็คือหนึ่งต้องไปแจ้งอายัดกับธนาคารทันทีเลยอันที่สองแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจก็จะ ทำเรื่องถึงธนาคารธนาคารก็ต้องทำเรื่องอายัดทันทีอันนี้หลักกฎหมายง่ายๆสั้นๆ พอหลังจากนั้นตำรวจก็ต้องออกหมายเรียก นะผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับผู้กระทำความผิดนะใครก็แล้วแต่ได้รับเงินที่เขามีการ นะโอนผิดบัญชีมาเนี่ย นะมีหน้าที่ต้องคืนเขา ทันทีถ้าไม่คืนก็จะมีความผิดฐานยักยอก ทรัพย์สินหาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสองวรรคสอง ซึ่งบัญญัติว่า นะ ถ้าทรัพย์นั้นได้ตกมาอยู่ในความครอบครองของผู้กระทำความผิดเพราะผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิด นะครับ ถ้าเก็บได้ก็ต้องคืนถ้าไม่คืนก็ต้องรับโทษกึ่งหนึ่ง ของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ในความผิดฐานยักยอกก็คือจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับอันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายนะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยห้าสิบสองเพราะฉะนั้นคดีนี้ ฝากพนักงานสอบสวนนะครับ ออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาครับ ผู้ต้องหาเนี่ย จะบอกว่า ขอผ่อนวันละสิบบาทยี่สิบบาทไม่ได้นะครับเงินคนอื่นนะครับคุณเอาไปใช้ถือว่าคุณทุจริตเพราะคุณรู้อยู่แล้วไม่ใช่เงินของคุณ เพราะฉะนั้นรีบเอาเงินมาคืน นะถ้าไม่เอามาคืนตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกช่วยประชาชนหน่อยครับออกหมายเรียกมาแล้วก็นะแจ้งข้อหาแล้วก็ส่งฟ้องศาลไปเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นการโอนเงินอะไรต่างก็ต้องระมัดระวังนะครับก่อนเอินก่อนโอนก่อนอะไรต่างตรวจสอบชื่อบัญชีเลขบัญชีให้ชัดเจนก่อนโอนนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงครับ ฟังข้อมูลจากทนายเดชาแล้วรู้เลยใช่ไหมครับ มันมีความผิดนะครับ ความผิดก็คล้ายๆกันกับ อ่ายักยักยอกทรัพย์สินหายนั่นแหละครับ เหมือนข่าวที่ล่าสุดที่ลุงลุงที่ลุงแท็กซี่ที่ลุงสง่าลุงแท็กซี่ที่เก็บ ทองได้นะครับ แล้วไม่คืนอันนั้นก็ ข้อหาก็ประมาณกันเลยนะครับ ประมาณเดียวกันเลย อ่า เป็นไงครับ คนเรานะครับทรัพย์สินของอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ของเราเนี่ยความจริงแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายบอกก็ได้นะ มันน่าจะรับรู้ได้ด้วยจิตสำนึกตัวเองนะครับว่าของไม่ใช่ของเรานะครับ อะไรที่จะได้มาฟรีๆเนี่ยมันไม่ ของฟรีเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยจะมีในโลกนะฮะ ที่ฟรีก็จะเป็นอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นตายฟรีติดคุกฟรี เห็ <laughs> นบ่อย นะครับเห็นบ่อยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ แล้วก็เออมีข้อมูลอีกจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้บอกมานะครับ บอกว่าเออ การผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราได้รับเงินโอนมาแบบจากหมายเลขไหนก็ไม่รู้นะครับ โอนเข้ามาบัญชีเรานะครับ ได้มาแบบไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่า ไม่ใช่เงินของเรานะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบโอนคืนนะครับ ให้ติดต่อไปยังธนาคารนะครับ ให้ติดต่อไปยังธนาคารก่อนนะครับ และให้ทางธนาคารเนี่ยเป็นผู้โอนนะครับ เป็นเป็นผู้โอนเงินเองนะครับ ก็คือติดต่อไปธนาคาร เดี๋ยวธนาคารเขาก็ จะติดต่อกลับไปยังต้นทางนะครับ เพื่อ แล้วก็มาขอความยินยอมจากจากเรานะครับ ว่าขออนุญาตโอนเงิน กลับไปที่ต้นทางนะครับ เพราะว่ามันโอนผิดมานั่นเองนะครับ อันนี้คือคำเตือนจาก อ่าธนาธนาคารประเทศไทยนะครับ เหตุผลที่เตือนแบบนี้เพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับว่าเราจะได้ ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาอาฟอกเงินนะครับ เพราะมันมีกรณีกรณีก็คืออย่างเช่น แก๊งมิจฉาชีพนะครับ ก็โอนเงินมา โอนเงินมานะครับ โอนเงินมาปุ๊บโอนไปบัญชีไหนก็ได้นะครับ ก็สุ่มไป ปุ๊บเสร็จแล้วมันก็ โทรมานะครับ มันก็คงได้ข้อมูลจากธนาคารนะครับ โทรมาเพื่อ จะบอกว่าเราว่ามันได้โอนเงินผิดมานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยโอนเงินคืน แต่ไม่ได้คืนกลับไปบัญชีที่โอนมานะครับ ให้โอนไปอีกบัญชีหนึ่ง คือมันจะกล่อมประมาณว่า อ่ะไหนๆจะโอนกลับมาแล้วนะรบกวนคุณช่วยโอนไปบัญชีนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องโอนมาบัญชีต้นทาง คือบัญชีที่โอนผิดไปนะครับ มันก็เหมือนอาการ ฟอกเงินชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือทางที่ดีติดต่อไปที่ธนาคารนะครับ เดี๋ยวธนาคารเขาจะจัดการให้เรา จะแนะนำเองนั่นเองว่าเราควรจะทำอย่างไรนะครับ อ่าเหนื่อยไหมครับ เขาโอนผิดมานะครับ เราก็ออกแต่คนวุ่นวายก็ กลายเป็นเรานะครับ สมมติโอนมาผิดบัญชีมาเงินมาที่เราเนี่ย คือเราต้องไปติดต่อธนาคารธนาคารอะไรเงี้ยนะครับ ก็เสียเวลา การจะเป็นคนดีนะครับ มันก็จะยากกว่าการเป็นคนเลวก็อย่างนี้นะครับ มันเป็นธรรมดานะครับ เป็นคนดีมันจะยากสักนิดนึง มันมีขั้นตอนของการเป็นคนดีนั่นเองนะครับ แต่ ถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนเลวนะครับ คือเงินเข้าบัญชีมาเนี่ย เราไม่ติดต่อธนาคารและขี้เกียจเก็บไว้ใช้เนี่ยสบายและก็ง่ายด้วยนะครับ มันการจะเป็นคนเลวเนี่ยมันง่าย มันสบายในตอนแรก แต่มันจะลำบากในตอนหลังนั่นเอง เวลาที่มันเป็นคดีความนะครับ การเป็นคนดีเนี่ยมันจะยากในตอนแรก แต่มันจะสบายตอนหลังครับ สบายทั้งกายและใจ คือไม่ต้องไปทุกข์ใจกับเรื่องของคดีความนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ความดีมันเลยต้องใช้ความเพียรนั่นเองครับผม สวัสดีครับ